สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนจะพามาทานจิ้มจุ่มนะคะ จิ้มจุ่มคลายหนาวค่ะ อันนี้เครื่องเคียงผักนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูนะคะ ชุดจิ้มจุ่มหมู อันนี้ก็จะเป็นตำข้าวโพดนะคะ น้ำจิ้มเขาจะมี3แบบนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มสามรส แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะใส่ทีเดียวเลยนะคะ มากับหลานสาวนะคะ 2คน หลานสาวคนโตค่ะ แต่น้องเขาไม่อยากออกสื่อนะคะ ฝนเลยถ่ายอาหารให้ดูนะคะทุกคน ค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ อยู่ท้ายเมืองนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดทะเลนะคะ ข้าวผัดทะเลนี่มาทีหลังนะคะ ค่ะ รสชาติอาหารอร่อย ราคาไม่แพงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของร้านนะคะ แต่มีลูกค้าท่านอื่นเข้ามาใช้บริการอยู่นะคะ เราจะไม่ถ่ายรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะคะ ก็เลยขอถ่ายแค่มุมเล็กๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูบรรยากาศมันเป็นซุ้มนะคะทุกคน ค่ะ สำหรับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ